ตั้งแต่ป๋าบุญมาเอาวีวันเฮิร์บมาให้เนาะ ลูกน้องเนี่ยขยันเลยกลางค่ำกลางคืน บ่เมื่อยแขนบ่เอา บ่เมื่อยแขนบ่เอา โอ้ย เข้าห้องน้ำพู้น โอ้ บ่มีลม ลมบ่มีก็เล่นเนาะ ของเขาดีจริงๆ
คนละมุมกล้อง
อันนี้ มาพี่น้องมา หมากม่วง โอ้ ปานพ่อแม่เฮ็ดให้ลูกกินเนาะ <laughs> หุ้มกันอยู่พี่น้องเอ้ย กินซุ่มกันนี่แหละ แถวบ้านนอกคอกนาเฮาเนาะ เอ้า บ่ต้องหยังหลาย ยัด บุ๊บปับบุ๊บปับ ปลาแดกเด้
โอ้ แจ่วปลาแดก
ข้าวเลยนะ เออ เจ อันนี้
ข้าวจะว่า
พี่น้อง
มากินส้มครับ ส้มได้ผมมองมาดิ
เอา จะคำนึง ตากล้องกลืนน้ำลายแล้ว บ้าอยู่
ตากล้องเป็นคนเอาบักม่วงมาว่าได้กินครับ <laughs> หมูกินเบอร์ก้อนพอดีท้ายก็